สวัสดีพี่น้องที่รักในเช้าวันใหม่ทุกท่านค่ะเช้าวันนี้ก็พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะในเช้าวันนี้เองเราอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่หกนะคะกิจการบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะคะได้กล่าวไว้อย่างไรจากพระวจนะในเช้าวันนี้จะหนุนใจพี่น้องอย่างไรเรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ กิจการบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อข้อเจ็ด ได้กล่าวไว้ว่าในคราวนั้นเมื่อศิษย์กำลังทวีมากขึ้นพวกนิยมกรีกบ่นติเตียนพวกฮิบรูว่าในการแจกทานทุกๆวันนั้นเขาเว้นไม่ได้แจกให้พวกแม่ม่ายชาวกรีกฝ่ายอัครทูตทั้งสิบสองคนจึงเรียกบรรดาศิษย์ให้ประชุมกันแล้วกล่าวว่าซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาเราจะตั้งเขาให้ดูแลการงานนี้ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและรับใช้พระเจ้าในพันธกิจแห่งพระวจนะเสมอไปคนทั้งหลายเห็นชอบกับคำนี้จึงเลือกสเตเฟน ผู้ประกอบด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์กับฟี กับฟีลิป โปรโคลัส นิคาโน ทิโมน ปาราเมนัส และนิโคลา ชาวเมืองอันทิโอกซึ่งเป็นผู้เข้าจารีตฝ่ายศาสนายิว คนทั้งเจ็ดนี้ เขาให้มายืนต่อหน้าพวกอัครทูตแล้วพวกอัครทูตก็อธิษฐานและวางมือบนเขาการประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้นและจำพวกศิษย์ก็ทวี ทวีขึ้นเป็นอันมากในกรุงเยรูซาเล็มและ พวกปุโรหิตเป็นอันมากก็ได้เชื่อในพระศาสนา เมื่อเรา ได้ฟังหรือว่าได้อ่านจากพระวจนะตอนนี้แล้วนะคะเมื่อเราอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคริสตจักรสมัยแรกนะคะเราได้เห็นถึงการอัศจรรย์การแบ่งปันแล้วก็ และน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะเราอาจจะอยากอยู่ในคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เช่นกันใช่ไหมคะพี่น้อง แต่ในความเป็นจริงนะคะพวกเขาก็มีปัญหาเหมือนกับเราทุกวันนี้นะคะเมื่อคริสตจักรสมัยแรกมี มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นความจำเป็นก็เพิ่มขึ้นตามตัวเช่นกันนะคะโดยเฉพาะในคริสตจักรสมัยแรกนะคะที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือ มีแม่ม่ายที่ถูกละเลยนะคะจากพระวจนะตอนนี้ที่ได้กล่าวไว้นะคะในคริสตจักรสมัยแรกนะคะนั้นประกอบไปด้วยชาวยิวทั้งชาวยิวทั้งหมดนะคะแต่มีชาวยิวในคริสตจักรอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกคือยิวผู้ถือธรรมเนียมกรีกนะคะมีสัญชาติกรีกนะคะซึ่งเกิดในดินแดนอื่นนอกปาเลสไตน์นะคะพูดภาษากรีกและมีทัศนคติและมุมมองแบบกรีกมากกว่าแบบยิวนั่นเองนะคะและในกลุ่มที่สองคือ ยิวผู้ที่ถือธรรมเนียมยิวนะคะ กลุ่มที่พูดภาษาอาราเมกหรือภาษาฮิบรูของปาเลสไตน์นะคะและสงวนรักษาขนบธรรมเนียมประเพณียิวนะคะในพระวจนะตอนนี้ก็ได้พูดถึงแม่ม่ายที่ถูกละเลยในการแจกจ่ายประจำวันนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มคริสเตียนที่พูดที่พูดภาษากรีกนั่นเองนะคะการแจกจ่ายอาหารประจำวันนะคะแม่ม่ายที่ไม่มีใครดูแลเอาใจใส่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะดังนั้นจึงกลายเป็นความรับผิดชอบของคริสตจักรที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้นะคะไม่เพียงแค่กลุ่มแม่ม่ายกลุ่มเหล่านี้นะคะในคริสตจักรสมัยแรกพันธกิจของพระเจ้านะคะดูแลทั่ว ไม่ว่าจะเป็นแม่ม่ายหรือคนยากจนต่างๆนะคะคริสตจักรนั้นก็จะ มีการ สมทบหรือว่า ช่วยกลุ่มคนเหล่านั้นนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่คำถาม ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ มีปัญหาเกิดขึ้นในสมัยแรกคริสตจักรสมัยแรกใช่ไหมคะที่บอกว่าแม่ม่ายถูกละเลยในการแจกอาหารประจำวันกับกลุ่มที่พูดภาษากรีกใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วจะเป็นกลุ่มไหนล่ะที่จะดูแลกลุ่มแม่ม่ายกลุ่มเหล่านี้นะคะ เรามาดูอัครทูตสิบสองท่านนี้นะคะว่า เขาแก้ไขปัญหาอย่างไรเขาจะแก้ไขอย่างไรและคิดเห็นอย่างไรเราอัครทูตแก้ไขปัญหาด้วยกันอย่างไรคะจากพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า เขาเรียก ในสมัยนั้นก็ การประกาศก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะการประกาศที่ มีการประกาศเรื่อยๆก็มีจำนวนสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้นมีผู้นำที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันสาวกที่เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเขาก็เขาจึงนะคะอัครทูตจึงเรียกประชุมใช่ไหมคะเรียกผู้นำนั้นประชุมกันนะคะ แล้วบอกว่าทำไมคะเลือกคนเจ็ดคนในหมู่พวกเขาก็คือในหมู่พวกกรีกที่ กลุ่มแม่ม่ายที่ถูกละเลยนั่นเองนะคะ ให้เลือกคนเจ็ดคนขึ้นมานะคะซึ่งในการ ในการเลือกคนเจ็ดคนนี้ขึ้นมานั้น เราจะเห็นว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะคะจากพระวจนะตอนนี้บอกว่าต้องเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณและมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า กำลังหมายความว่าอะไรคือ เป็นผู้ที่มีชีวิตที่มีเป็นแบบอย่างนะคะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองนะคะ หลังจากเมื่อเมื่อเขาได้เลือกคนเจ็ดคนขึ้นมานะคะอัครทูตก็ได้สถาปนาพวกเขาได้วางมืออธิษฐานเผื่อพวกเขาแล้วก็ให้พวกเขานั้นรับผิดชอบและปฏิบัติหน้าที่ตามตามขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเห็นว่าการเลือกของเขานั้นอย่างที่บอกไม่ใช่ใครก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่ทำไมคะมี มีภาวะเป็นผู้นำในด้านฝ่ายจิตวิญญาณผู้นี้ก็คือเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ เปลี่ยนไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะแล้วก็มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านั่นเองนะคะ ทำไมเหล่าอัครทูตจึงเลือกคนเจ็ดคนนี้ขึ้นมาเพราะเหตุใดนะคะ ซึ่งถามว่าตัวอัครทูตสิบสองคนนั้น สามารถทำได้ไหมทำได้นะคะแต่ ทำไมเขาถึงเลือกเจ็ดคนขึ้นมาเพราะอัครทูตรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดและรู้ว่ายังมีผู้อื่นที่มีความสามารถมีของประทานด้านนี้ที่พร้อมจะรับใช้พระเจ้าเช่นกันฉะนั้นเหล่าอัครทูตจึงเลือกคนเจ็ดคนขึ้นมานะคะและที่สำคัญเหล่าอัครทูตไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างไม่จำเป็นต้องอยู่ในทุกบทบาทหรือว่าทุกหน้าที่แต่หน้าที่หลักของเขาที่เขายึดไว้และจะไม่ละเลยนั่นก็คืออะไรคะการประกาศข่าวประเสริฐการแพร่ ข่าวประเสริฐนะคะการเทศนาการสอนพระวจนะการเลี้ยงดูจิตวิญญาณของลูกแกะของเขานั่นเองนะคะฉะนั้นพี่น้องที่รักคะในปัจจุบันนี้ ท่านเองเป็นผู้หนึ่งที่พร้อมที่จะรับใช้หรือไม่นะคะพร้อมที่จะรับใช้หรือไม่ท่านพร้อมที่จะ ท่านพร้อมหรือท่าน ได้มีส่วนร่วมในการรับใช้ร่วมกับคริสตจักรของท่านหรือไม่ นะคะ ร่วมกับทีมในทีมผู้รับใช้คริสตจักรของท่านหรือไม่หากเราอยากเห็นคริสตจักรของเราเติบโตนะคะเราอยากเห็นคริสตจักรของเรามีภารกิจที่ขยายมากขึ้นนะคะเราก็ต้องร่วมมือเช่นกันนะคะเราก็ต้องร่วมมือในการที่จะรับใช้ร่วมรับใช้กับคริสตจักรเช่นกันนะคะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะให้มาร่วมรับใช้กับทีมผู้รับใช้ของท่านและมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างมีชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคะเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานแล้วก็ลูกหลานในคริสตจักรและก็ในรุ่นต่อๆไปเช่นกันนะคะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะหนุนใจทุกท่านและท้าทายพี่น้องทุกท่านว่าอยากให้พี่น้องมีโอกาสที่จะถวายตัวรับใช้พระเจ้าแล้วก็มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าเองจะได้รับเกียรติจากชีวิตผ่านทางชีวิตของเราและเราก็จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมายด้วยเช่นกันนะคะในเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่หนุนใจลูกทั้งหลายให้ลูกทั้งหลายนั้น ที่จะมีใจที่จะ รับใช้พระองค์มากขึ้นมีใจมีความกระตือรือร้นมากขึ้นขอบคุณพระองค์อย่างมากมายสำหรับพระวจนะในตอนนี้ที่หนุนใจเราให้เราเห็นถึงคริสตจักรในยุคแรกที่เป็นแบบอย่างให้กับเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์นั้นเชิญทรงโปรดเสริมกำลังและให้สติปัญญากับลูกทั้งหลายให้ลูกทั้งหลายนั้นที่จะมีภาระใจในการ ที่จะรับใช้ในงานของพระองค์ในพันธกิจของพระองค์มากขึ้นด้วยเช่นกันขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรผู้รับใช้ในคริสตจักรเองที่จะได้รับการทรงนำที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นกันลูกทั้งหลายขอฝากมอบ ชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ขอพระองค์นั้นที่จะทรงโปรด ที่จะทรงได้รับเกียรติจากชีวิตผ่านทาง ผ่านทางชีวิตของลูกทั้งหลายด้วยเช่นกันลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ